งานคลังงานโกดังกำลังมาแรง มองหาเครื่องจักรไว้ทุ่นแรงนี่เลยค่ะ รถยกดีเซลขนาด สาม ตัน เก่านอกสวยๆ แบรนด์ตลาดอย่าง TCM รุ่น เอฟ ดี สามสิบ ที สาม ซี เอ ใช้งานมาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ น้ำหนักตัวรถประมาณ สี่จุดห้า ตัน เสายกสูงถึง สี่ เมตร เกียร์ออโต้ขับง่ายไม่ยุ่งยากมือใหม่ก็ขับคล่อง เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ Isuzu ซี สองสี่ศูนย์ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้เลยค่ะ ยางตันทนต่อการเจาะไม่ต้องกลัวรั่วซ่อมบำรุงน้อย ล้อหน้าขนาดยาง ยี่สิบแปดคูณเก้าขีดสิบห้า ล้อหลังขนาดยาง หกจุดห้าขีดสิบ ราคาย่อมเยาขายเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คัดสรรมาแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาทุกบาท กดติดตามไว้เรามีรถเข้าใหม่ทุกสัปดาห์สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เรามีเครื่องจักรคุ้มค่าราคาดีต่อใจมาฝากแน่นอนค่ะ
โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่